นื่องจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ และกิจกรรมของมนุษย์ที่เข้มข้นขึ้น ทะเลสาบปูโป ทะเลสาบแห่งนี้อยู่ในภาคกลางตะวันตก ของโบลิเวียตั้งอยู่บนแอ่งน้ำตื้นในแอลติพลาโน หรือที่ราบสูง ที่ระดับความสูง 12,090 ฟุต หรือ 3,686 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล ในอดีตทะเลสาบพูโพเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ เป็นอันดับ2ของประเทศครอบคลุมพื้นที่ 977 ตารางไมล์หรือ 2,530 ตารางกิโลเมตร ที่ระดับต่ำสุด และมีความยาวประมาณ 56 ไมล์หรือ 90 กิโลเมตร และกว้าง 20 ไมล์หรือ 32 กิโลเมตร แม้ว่าจะมีความลึกเพียง 8-10 ฟุต หรือ 2.4-3 เมตร อย่างไรก็ตาม ในเดือนธันวาคม 2015 ทะเลสาบได้แห้งเหือดไป โดยสิ้นเชิงเนื่องจากภัยแล้งที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ตะกอนที่สะสมตัวจากอุตสาหกรรมเหมืองแร่ในท้องถิ่น และปรากฏการณ์เอลนีโญที่รุนแรงกว่าปกติ ส่งผลให้ผิวน้ำทะเลมีอุณหภูมิสูงกว่าค่าเฉลี่ย ทะเลสาบพูโพ เป็นทะเลสาบที่ไม่มีน้ำไหลออกนอกจากการระเหย และการซึมลงดิน และน้ำส่วนใหญ่ได้รับมาจากน้ำฝนในฤดูฝน และจากแม่น้ำดิซากวาเดโร การชลประทานสำหรับอุตสาหกรรมเกษตรในท้องถิ่น และความต้องการน้ำจากการทำเหมืองทำให้แม่น้ำดิซากวาเดโร ส่วนใหญ่ไม่ไหลลงสู่ทะเลสาบ ส่งผลให้ระดับน้ำในทะเลสาบลดลงอย่างมาก ผลกระทบจากภาวะโลกร้อนยังส่งผล ให้ทะเลสาบลดลงด้วย ส่งผลให้อัตราการระเหยของทะเลสาบ เพิ่มขึ้น 3 เท่าตั้งแต่ทศวรรษ 1990 และทำให้ฤดูฝนสั้น ลง ปัจจัยต่างๆ เหล่านี้รวมกันก่อให้เกิดผลกระทบร้ายแรงต่อสิ่งมีชีวิตกว่า 200 สายพันธุ์ในภูมิภาคนี้ รวมถึงต่ออูรุต มูราโตส ซึ่งเป็นชุมชนพื้นเมืองที่ต้องพึ่งพาทะเลสาบแห่งนี้ในการดำรงชีพ นอกจากนี้การหายไปของทะเลสาบปูโป ยังทำให้ต้องย้ายถิ่นฐานที่อยู่รอบชายฝั่งทะเลสาบ ซึ่งก่อนหน้านี้เคยเป็นหนองน้ำจากการกรองน้ำลงสู่พื้นทะเลสาบ